สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ คลิปนี้ให้ชื่อตอนว่า หน้าเบี้ยสร้างทางหมาก อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับคุณ หนุ่มลุยปากน้ำนะครับ1391 คะแนน 1,391 คะแนนครับเซียนหมากเหนือเทวะเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ เกมนี้ เอ้าเม็ดซ้ายไปก่อนแล้วกันครับนะครับ ถ้าม้าโยงขวาก็ต้องเจอกับเม็ดซ้ายครับนะครับคู่ปรับตลอดกาลนะครับ คู่ต่อสู้ มาแบบนี้เราก็ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปครับเดี๋ยวเราจะหุบเรือโอ้ย มาแบบนี้ปูสามปีกอินทรีครับก็กินตัดนะครับ กินตัดหน้าเบี้ยไปก่อนนะครับ กินตัดเบี้ยเข้าไปอีกนะครับให้เบี้ยเป็นเบี้ยแหว่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นเบี้ยแหว่งแล้วครับเราได้แท่นนะครับเราต้องชิงแท่นก่อนจกม้าขึ้นไปจับเม็ด โคนโผกอ่ะเม็ดขึ้นไปแลกครับ ขึ้นไปแลกกินมาม้ากินม้ากินม้ากินครับเรายังยืนแท่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเสริมโคนขึ้นไปนะครับ ก็เป็นการเปิดหมากเพื่อสร้างทางหมากนะครับ จังหวะนี้ก็ไม่หลบใช่ไหมครับไม่หลบก็ต้องกินกันครับนะครับปล่อยไว้ไม่ได้นะครับปล่อยไว้ไม่ได้คู่ต่อสู้หลบไปแล้ว จังหวะนี้ ต่อม้า เดี๋ยวรอให้คู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยไล่ม้าก่อนดีกว่านะครับจังหวะนี้ขึ้นขุนครับ ขึ้นขุนเพื่อให้เรือได้เชื่อมถึงกันนะครับ เรือได้เชื่อมถึงกัน เป็นการหลอกล่อให้คู่ต่อสู้ทิ่มใส่ม้านะครับ คู่ต่อสู้ทิ่มใส่ม้าจริงๆนะครับเราก็ยกม้าขึ้นไปครับ มณฑลนั่งแท่นคู่ต่อสู้กินครับ โอม้ากิน เขาก็มาไล่เม็ดนะครับเม็ดต้องถอยเสียจังหวะไม่ดีนะครับเราถอยเม็ดกลับมาครับแล้วก็เปิดทางนะครับให้โคนนะครับทางด้านปีกซ้ายได้ขึ้นไปนะครับ ครับทางหมากของเราดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะนำโคนไปโจมตีเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้โอ้โหพยายามระเบิดนะครับเพื่อเข้าโจมตีนะครับทางด้านปีกซ้ายปีกขวาของเรานะครับปีกซ้ายของคู่ต่อสู้ม้ากินมาก็เอาเบี้ยกินขึ้นไป ให้เป็นเบี้ยเดียวนะครับ แล้วเราก็ ไหลโคนขึ้นไปครับเห็นไหมจะเห็นได้ว่านะครับโคนทั้งซ้ายทั้งขวาครับสามารถไหลนะครับตัวใหญ่สามารถไหลขึ้นไปได้นะครับ เป็นการ เปิดทางสร้างทางหมากนะครับ หน้าเบี้ยนะครับสร้างทางหมากนะครับ เบี้ยเราเรียง3สวยงามนะครับคู่ต่อสู้ชักม้ากลับ ไป เบี้ยขาวทางด้านปีกขวานะครับ ยังเป็นจุดอ่อนครับแล้วเราก็โจมตีปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้กินตัดนะครับเราได้ครองเรือนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนขึ้นมาผูกดังนั้นเราก็กดครับเพื่อจะนำโคนกินเบี้ยฟรี กินเบี้ย โคนกินโคนด้านหลังขาดนะครับโคนด้านหลังขาด วันนี้ตอนเช้านะครับ ไก่เก้าฟ้าก็พูดผิดพูดถูกนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับกินครับ นะครับรีบมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันก่อนนะครับจังหวะนี้ก็เข้าโจมตีทางด้านปีกซ้ายบ้างนะครับ ขนาบซ้ายขวานะครับ คู่ต่อสู้นำ เรือมาผูก ม้าครับ ม้าเสริมขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ รุมกินเบี้ยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้าทางหมากเราดีนะครับ เราก็เล่นง่ายนะครับคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินครับเราก็เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน นำขุนมาจับเรือ เรือนะครับต้องอยู่ในที่ที่โล่งๆนะครับขยับออกไปก่อนครับอ้าว คุณ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ก็ นะครับเรามาเจอกัน พบกันแผ่นที่2ครับนะครับโอ้โหมาไวเค็มไวนะครับ ท่านแรกนะครับ ก็มาเจอกับท่าน user นะครับ จับคู่มาเจอกับ user 207145 1,528 คะแนนยอดเซียนหมากพิภพครับโอ้โหเรตติ้งค่อนข้างที่จะสูงนะครับเป็นหมากสีแดงครับคู่ต่อสู้ครับ เปิดด้วยม้าเทียมครับ ม้าเทียมแน่นอน 100% นะครับไก่เก้าฟ้าก็ยกม้าขึ้นไปยังไม่บอกครับว่าจะเป็นม้าอะไร ดันโคนขึ้นไปก่อนครับเม็ดมาแบบนี้เบี้ย ไปทางด้านปีกขวาก่อนครับ ดูเชิงก่อนครับปูเบี้ยคู่ขึ้นไป มาแบบนี้ขึ้นเม็ดซ้ายครับ ถ้าตีเบี้ยแบบนี้ขึ้นเม็ดซ้ายนะครับก็เป็นสูตรของไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็นำไปประยุกต์ใช้ครับมาเบี้ยปู3ตรงกลางก็กินตัดให้ฟันหล่อไปก่อนนะครับ แล้วก็ แทงเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ หน้าเบี้ยนะครับสร้างทางมาครับเราก็ดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเป็นอย่างไรนะครับกินเข้าไปครับ จะเห็นได้ว่านะครับทางด้านปีกซ้ายเนี่ยเบี้ย1ตัวคุมเบี้ย2ตัวเห็นไหมครับ เราได้เปรียบหน้าเบี้ยนะครับเบี้ยนอกเบี้ยในชัยยานะครับ แล้วก็จังหวะนี้ เกมนี้เล่นอุปการดีกว่าครับนะครับยกม้าไปทางด้านปีกซ้ายนะครับเราหวังจะกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยที่ตำแหน่งขอไข่5ของสีแดงนะครับ เรือด้านหลังของสีแดงขาดนะครับ คู่ต่อสู้รู้ทันนะครับเราก็เก็บขุนเข้าป้อมให้เรียบร้อยนะครับ จังหวะต่อไปเอาไงดีเดี๋ยว จังหวะนี้ทิ่มริมครับนะครับทำให้เบี้ยของคู่ต่อสู้เป็นเบี้ยหมากฮอตนะครับ ก็เป็นแท่นเป็นโพรงนะครับ ยกม้าขึ้นไปครับไปคุมโพรงไว้ก่อนครับคุมบ่อนะครับที่ตำแหน่งชอจิง5นะครับของสีแดงนะครับคู่ต่อสู้ไหลโคนขึ้นมาก็มาลุก ปักก็ไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับคู่ต่อสู้ถอยขุนลงไปตรงจะนำโคนมาไล่เราในอนาคตนะครับ จังหวะนี้เอาไงดี ถอยโคนครับถอยโคนมาตั้งหลักใหม่นะครับโคนทางด้านปีกขวาหน้าทางถ้าทางน่าจะขึ้นไปไหนไม่ได้ครับโอ้ยจะกินม้าครับถอยกลับมาก่อนครับยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวให้ตัวหมากพร้อมก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับโคนแรกม้าไม่มีปัญหาครับสำหรับไก่ก้าวฟ้าครับคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับไป จะทำอะไรเอ่ย จังหวะนี้ โยนมารุกปักเข้าไปเอาเรือมากดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพร้อมๆแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ เอาเรือมาเสริมเพื่อจะระเบิดเบี้ยเหรอ ทีแรกว่าจะทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้ไม่ดีนะครับทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้ไม่ดีโยนม้าให้ไปเลยนะครับลุกปักเข้าไปจะกินเบี้ยริมคู่ต่อสู้ต้องใช้โคนกินนะครับแล้วก็นำเบี้ยกินขึ้นไปเรือของสีแดงที่มา support เบี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับขุนขยับไปนะครับ เปิดเบี้ยหน้าขุนเลยดีกว่านะครับ เราไม่เอาเบี้ยสวยนะครับเพราะ ว่าเบี้ยเราเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ เปิดเบี้ยหน้าขุน ที่ตำแหน่งงองู3ไปงองู4คู่ต่อสู้อาจจะกินใช้เบี้ยกินแล้วเปิดทางนะครับเปิดทางให้โคน2ตัวของเราได้เคลื่อนขึ้นไปนะครับเรือ2ตัวเรา โคน2ตัวเราพร้อมกว่านะครับเปิดเบี้ยขึ้นไปครับ ก็มาดูว่าทางหมากจะเป็นยังไงนะครับในรูปนี้นะครับ หน้าเบี้ยนี่สำคัญนะครับครูบาอาจารย์ได้สอนมานะครับ หน้าเบี้ยไม่ใช่ว่าต้องเป็นเบี้ยคู่สวยอย่างเดียวนะครับ หน้าเบี้ยเป็นการเปิดช่องเปิดทางให้ตัวใหญ่ของเราได้ขึ้นได้เคลื่อนตัวขึ้นไปคู่ต่อสู้เอาโคนมายืนแท่นแล้วก็โคนขึ้นไป จังหวะต่อไปด้านโคนทางด้านปีกขวาขึ้นไปต่อเลยครับ โคนของคู่ต่อสู้มีตัวเดียวนะครับก็ไม่สามารถ support อะไรได้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอาปักโคนลงมากินกินกินเบี้ยด้านซ้ายขาดนะครับเบี้ยแดงนะครับเอามากิน ปักเข้าไปนะครับ ผู้เล่นท่านนี้ก็ถือว่าเรตติ้งค่อนข้างที่จะสูงนะครับในแอปนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับเรตติ้ง 1,500 กว่านะครับกินกลับมาก็เบี้ยด้านหลังก็เบี้ยด้านข้างซ้ายก็ขาดเรียบร้อยนะครับกินครับเม็ดของสีแดงมีปัญหาครับ มีปัญหาทำยังไง เอาขุนไปผูกไหมไม่น่าจะได้นะครับถอยเม็ดกลับไปถ้างั้นเราก็ ไหลไหม ไหลโคนไปนะครับไหลโคนไป เห็นไหมครับหน้าเบี้ยเปิดทางหมากนะครับเปิดเบี้ยสร้างทางหมากทางหมากไหลนะครับโคนไหลขึ้นไปอย่างสวยงามเดี๋ยวเราจะรุกกินม้าม้าหนีรุกกินเม็ด หลายเรื่องหลายราวนะครับในจังหวะนี้นะครับ มีแต้มหลายแต้มให้เล่นครับมีเรือไปกดอีกนะครับ คู่ต่อสู้นานแน่ ยกม้ามาย่องมาจะมากินเรือนะครับ เราต้องคอยดูนะครับ ถ้าไม่คอยดูก็จะผิดพลาดนะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็นบ่อยนะครับบางทีหมากเริ่มเป็นต่อชะล่าใจนะครับคู่ต่อสู้เดินแล้วไม่ดูนะครับว่าเขาจะทำอะไรจังหวะนี้ก็เอาโคนลุกปักเข้าไปเต็มหน้านะครับ เม็ดไปไหนเม็ดไปไหนเม็ดกินเม็ดเข้าไปเรือของคู่ต่อสู้มีปัญหานะครับแล้วก็ นำเรือข้างล่างนะครับมาจับ มาต่อหลังโคนครับจับกินเบี้ยเดี๋ยวเราจะใช้โคนกินรุกเข้าไปอีกนะครับ หรือว่าใช้เรือ ต้องดูกันก่อนครับว่าจะเอายังไงดีนะครับคู่ต่อสู้ถอยไปแล้ว เอาโคนกินก็ได้ เรือกินน่าจะดีกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ตัวหมากเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเบี้ยถึงจะเป็นเบี้ยผูกหมดเลยนะครับ แต่ อ้าว เรือคุมคลอง7ครับคู่ต่อสู้ อดรนทนไม่ไหวนะครับในการกดดันนะครับก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าและพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันกันนะครับ สวัสดีครับ